พี่บอยครับ ขอ สิบ จังหวัดในประเทศไทยที่ไปอยู่แล้วชีวิตตกต่ำไม่เจริญก้าวหน้าหน่อยครับ
ได้เลยครับ เราจะใช้ค่า เอช เอ ไอ หรือ Human Achievement Index ในการวัดว่าใครไปใช้ชีวิตไปอยู่แล้วจังหวัดไหนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จังหวัดไหน ชีวิตความเป็นอยู่ตกต่ำหรือว่าเจริญก้าวหน้าน้อยที่สุด สิบ อันดับ จังหวัดที่คุณไปใช้ชีวิตอยู่ แล้วความเจริญก้าวหน้าน้อยที่สุด อันดับ สิบ นั่นแก่อำนาจเจริญครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งสองสาม คะแนน อันดับ เก้า จังหวัดยโสธรครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์ห้า คะแนน อันดับ แปด จังหวัดมุกดาหารครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์แปดเจ็ด อันดับ เจ็ด จังหวัดสกลนครครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์หกเก้า คะแนน อันดับ หก จังหวัดนครพนมครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าหนึ่ง อันดับ ห้า นั่นคือจังหวัดบึงกาฬครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์สามสาม อันดับ สี่ จังหวัดหนองคายครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์หนึ่งห้า คะแนน อันดับ สาม จังหวัดเลยครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเก้าเจ็ด คะแนน อันดับ สอง จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเจ็ดเก้า คะแนน อันดับ หนึ่ง จังหวัดที่คุณไปอยู่และใช้ชีวิตตกต่ำที่สุด หรือว่าเจริญก้าวหน้าน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ นั่นคือจังหวัดนราธิวาสครับ ได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าหกหนึ่ง คะแนนครับ ซึ่งเกณฑ์การวัดคะแนน เอช เอ ไอ นะครับ หรือ Human Achievement Index นะครับ วัดกันทั้งหมดนะครับ จาก แปด ด้านด้วยกันนะ หนึ่ง สุขภาพ สอง การศึกษา สาม รายได้ สี่ โอกาสในการมีงานทำ ห้า สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย หก ความมั่นคงของครอบครัว เจ็ด การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และ แปด การมีส่วนร่วมทางสังคมครับ